สวัสดีครับคุณผู้ชมนะวันนี้อยู่กับการรีวิวชุดเอ่อ Red Sabot โดยกากเกียนรีวิวนะฮะ ไอคนที่กากก็คือคนใส่ชุดคนที่เกรียนก็คือคนใส่ชุดโดนยิงอีกแหละ โอเค
<laughs>
เราจะรีวิวกันที่ปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด Del Evolution ก่อนเลยนะครับยิงหัวเลยแล้วกัน ไม่โดนครับ
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
อ้าวเป็นมุกอ่ะยิงตัว
อืม
ลดไปสามสิบห้าเลือดเหลือหกสิบห้านะครับ ยิงหัวนะ เลือดเหลือสี่สิบแปดก็ลดไปห้าสิบสอง ปืนต่อไปนะครับ บูแฟต เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด นี่จะเป็นปืนที่แรงที่สุด ยิงหัวเลยนะ เลือดเหลือหนึ่งฮะ
โอ้โห
ก็ตาย
ยิงตัว สามสิบสี่ยิงตีนนะยิงตีนปั๊มยาปั๊มยา ยิงตีน เลือดเหลือห้าสิบยิงตีนยังลดตั้งห้าสิบ
ครึ่ง
บ้าเอ้ย
ครึ่งหนึ่ง
นี่ก็เป็น พี เอส จี วัน เขียวเขียว Mountain นั่นเองยิงหัวนะ เหลือสามสิบสี่ ยิงตัว เหลือห้าสิบหกนะฮะ ยิงตีน เหลือหกสิบเจ็ดนะฮะ ต่อไปก็เป็นแม็กมัส มูเซอร์ เอช พี หกหก เริ่มจากยิงหัว เหลือสามสิบสี่ครับ ยิงตัว เหลือห้าสิบหก ยิงตีน เหลือหกสิบเจ็ด รู้สึก damage จะใกล้เคียงกับ พี เอส จี วัน มากปืนนี้ นี่ก็เคแค่สองพันนะยิงหัว เหลือยี่สิบสาม ยิงตัวนะครับ ไม่โดน เหลือสี่สิบเก้ายิงตัว
User entered your channel.
ยิงตีนยิงตีน เหลือหกสิบเอ็ด ต่อไปนะเราจะมีเทคนิคการใช้ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด Blue Flash มาให้ดูอย่างคร่าวๆแบบกะยังไงให้มันตาย หลายๆชุดหน่อย
User in your channel timed out.
อืม
ก็คือเราจะยิงแบบ ยิงแบบเฉียดปลายหัวข้างบนเลย เรื่องตอนนี้แบบ หายใจไม่ทัน
User in your channel timed out.
ยิงแบบเฉียดปลายหัวข้างบนเลยคือมันจะเลื่อนเหลือหนึ่งทันที
อืม
นะยังไงก็เลื่อนเหลือหนึ่ง แน่นอนถ้ายิง ยิงทะลุโล่มีเทคนิคง่ายๆคือย่อให้ต่ำลงแล้วก็ยิงเข้าไปที่หัวเลย คือถ้าเขาหลบใต้โล่ใช่ไหมเราทำง่ายๆครับเราเดินโยกไปซ้ายขวา เพื่อไม่ให้เขาชาร์จเนี้ย แล้วกดเข้าไป กดเข้าไปอย่างนี้เลย
มีการตั้งโล่มีการตั้งโล่เออ
แล้วเลือดเขาจะไหลตาย
ไอ้สัสโดนเด็กดีค่ะ
มันสอดเสือกมันสอดเสือก
สำหรับยิงไอรอนแมนนะปืนนี้ยิงไม่ยาก คือเดินมาปุ๊บยิงโง่ๆก็ได้ โอ้ยลูกกระสุนหมดไอ้สัตว์เอ้ย ไม่
ล็อกหลบมันดีล็อกหลบมันดี เอามีการยัดระเบิด
อ่าใส่กระสุนก่อน
มีการยัดระเบิด จะฆ่าตัวตายหรือหรือเปล่า
อ๋อ
User joined your channel.
โอ้ยทำไมกลับเข้าล่างไม่ได้วะ
เดี๋ยวทำอะไรแปลกๆกัน
อ้าว
ไม่ไม่ไม่กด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 ลอยแล้วมันกลับเข้าล่างไม่ได้ผมเนี่ย
จะตีหน่อย ให้เชิญเข้าหน่อย
กดลอยแล้วกลับเข้าล่างไม่ได้อ่ะ
ไอ้กล่อง
ลากเข้าหน่อย
อ้าว
กรรม
เอา
ลอยไปไหนเนี่ยนะ
ลอยไปจากทะเลมั้งลอยไปโลกกว้าง
ลอยอยู่ข้างๆเด็กดี
ไอ้กล่อง
เออ
มึงได้แข่งไหมยัง
ฮะ
ได้แข่งไหมยัง
ไม่
อ่านี่นี่นี่มากลับเข้าล่างได้แล้ว
ไม่ได้
วิธียิงเด็กดี
อย่าเพิ่งดิอัดคลิปอยู่
เราแค่การทำการรี magazine ก่อนปึ๊บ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  reload ปึ๊บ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 
นี่โชว์นี่โชว์สเต็ปไป
แล้วก็เด็กดีอ่ะไปขโมยชุดเด็กไอรอนใส่เมื่อกี้เด็กไอรอน
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวมันโดนเออเดี๋ยวมันโดนตะกล้องเว้ยมันโดนตะกล้อง
ดึงหน่อยแอด
เอ้ยเอ้ยมันมีการสู้ชุดเขียวนะโนอ้าวหลุดเลยครับพี่น้อง